เดี๋ยวเราเริ่มต้นข่าวแรกที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันก็คือในเรื่องของไปรษณีย์ไทยค่ะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่ยังคงส่งพัสดุส่งสิ่งของส่งจดหมายส่งอะไรต่างๆทางไปรษณีย์นะคุณผู้ฟังไปรษณีย์ไทยค่ะเขาได้มีการแจ้งค่าส่งไปรษณีย์อัตราใหม่ระยะที่สองนะคะซึ่งจะเริ่มในปีปีหน้านี้คุณผู้ฟังหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่ง ในเรื่องนี้นะคะดร.ดนันท์สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้เปิดเผยนะคะว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยเตรียมประกาศใช้ค่าบริการไปรษณีย์พัดพื้นพื้นฐานอัตราใหม่นะคะในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปซึ่งก็เป็นการดำเนินงานในระยะที่สองจากการปรับอัตราในระยะที่หนึ่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็การแบกรับต้นทุนการดำเนินงานที่ไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาบริการ ในช่วงเวลาสิบแปดปีนะคะซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ปรับขึ้นราคาการให้ค่าให้บริการเนี่ยมากถึงสิบแปดปีเลยซึ่งก็เป็นไปตามกฎกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในเรื่องของการกำหนดอัตราไปรษณียากรแล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับอัตราค่าบริการที่ประกาศใช้ใหม่ในครั้งนี้นะคะก็จะได้แก่ จดหมายประเภทซองจดหมายประเภทหีบห่อจดหมายประเภทซองลงทะเบียนจดหมายประเภทหีบห่อลงทะเบียนของตีพิมพ์ไปรษณียบัตรแล้วก็พัสดุไปรษณีย์นะคะโดยค่าบริการพิกัดแรกค่ะก็จะสำหรับจดหมายที่มีน้ำหนักไม่เกิน สิบกรัมนะคะราคาห้าบาทสำหรับบริการ เอส เอ็ม อี ในประเทศและบริการอื่นๆของไปรษณีย์ไทยยังคงให้บริการในอัตราเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้บริการ Eco Post นะคะส่งแบบประหยัดนะคะตรวจสอบสถานะได้แทนจำนวนลงทะเบียนได้ทางนี้เนี่ยไปรษณีย์ไทยก็ยังคงคำนึงถึงผู้ใช้บริการทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจเป็นสำคัญโดยได้พัฒนาบริการรองรับที่จะเป็นบริการทางเลือกให้ในการ เลือกใช้นะคะในด้านของการจัดการด้านเอกสารอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจรที่จะยกระดับการส่งจดหมายหรือว่าเอกสารทางกายภาพเป็นดิจิทัลนั่นเองค่ะซึ่งก็รวมทั้งมีอัตราค่าบริการราคาพิเศษสำหรับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนซึ่งอาจจะไปฝากส่งเอกสารและก็จดหมายในปริมาณมากนะคะกับไปรษณีย์ไทยมาอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ก็ยังมีโปรพิเศษสำหรับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะที่ขายของผ่านทางแพลตฟอร์ม ไลน์ Shopping อีกด้วยค่ะโดยทางไปรษณีย์นะคะไปที่ไปรษณีย์มุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการที่มีคุณภาพรวมทั้งพัฒนาบริการให้สอดคล้องต่อการดำเนินธุรกิจและก็ชีวิตประจำวันของผู้ใช้บริการทุกกลุ่มอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะซึ่งก็ นำมาแจ้งให้พี่น้องเราได้ทราบเผื่อท่านใดที่จะต้องไปใช้บริการทางไปรษณีย์นะคะ ตอนนี้ยังคงอยู่ในราคาปกติอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ปรับขึ้นก็ไม่มากนะคะ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนั่นเองค่ะ